สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ บอย ศิริชัยครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับชีพจรลงเท้าสำหรับมื้อนี้เดินทางไปกรุงเทพมหานครนะครับ ไปอัดลำเลืองนะครับ ตอนนี้ออกจากบ้านแล้วนะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าครับฮอด เลยเขตมหาสารคามเขา อำเภอบรบือแล้วนะครับฮอดอำเภอบรบือนะครับกำลังสิเข้าอำเภอบรบือนะครับ คนขับรถครับพี่ดอนนะครับ <laughs> ผู้จัดการนะครับ อันนี้ผู้จัดการใหญ่ครับแม่ครัวแม่รัดนะครับ แม่รัดแม่รัดเพิ่นสิไปเฮ็ดอาหารเพิ่นนั่งรถตู้ เอ่อ ออกมาแต่เช้าแต่จริงๆแล้วงานคือพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าพอดีผมสิไปแวะเฮ็ดสัญญาอยู่ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทักทายพี่น้องแฟนคลับคุณผู้ชมผู้คิดฮอดคิดถึงกันนะครับ ช่วงนี้กับช่วงการเก็บตัวการซ้อมนะครับตอนนี้นะครับน้องๆก็ซ้อมได้ ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับความพร้อมนะครับ เฮาก็พยายามขมักเขม้นรวบรวม ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นเวลา นะครับพยายามจัดสรรนะครับเพื่อสิเตรียมการซ้อมให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับวันที่ วันที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้นะครับกับผลงานใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับทุกทุกทุกระบบปรับเปลี่ยนนะครับถึงแม้ว่าสิมีสถานการณ์โควิดนะครับที่เฮาอยู่ในช่วงของความกังวลอยู่แต่ว่าผลงาน การันตีได้คือเก่านะครับผลงานมีมาตรฐานคือเก่าเพราะว่าเจ้าภาพก็จับจองกันไว้พอสมควรนะครับตอนนี้อัปเดตล่าสุดก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคิวแล้วสำหรับฤดูกาลนี้ที่คณะเจ้าภาพเพิ่นจองไว้ล่วงหน้านะครับ ในส่วนของหมอลำก็ซ้อมไว้สี่เรื่องนะครับแต่ว่าเฮาสิเอามาแสดงจริงๆนั่นก็คือสองเรื่องนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของแดนเซอร์นะครับคู่ชาติตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดสองวงนะครับเฮ็ดของทั้งของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ทั้งของปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็ของหมอลำใจเกินร้อยพอดีปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นสิเปิดฤดูกาลก่อนนะครับของใจกันเกินร้อยก็เลยบ่รีบปานใดนะครับแต่ว่า ในส่วนของเรื่องชุดนะครับตอนนี้เรื่องชุดก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องครับนะครับผมก็พยายามจัดสรรเวลาที่มีนะครับแบ่งเวลา สำหรับการซ้อมจัดระบบการซ้อมปีนี้ก็คักเติบอยู่เพราะว่าเพราะว่าเฮามีโดมซ้อมครับสามารถ เฮ็ดงานได้มีเวลาซ้อมมากขึ้นนะครับบ่ได้มีอุปสรรคเรื่องฟ้าฝนละปีนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ถามข่าวถามข่าวกันเข้ามานะครับเดินทางครับเดินทางบ่สบายเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่ามีงานครับเพราะมีงานเฮ็ด คัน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 บ่มีงานคันมื้อใดได้หยุดอยู่บ้านซื่อๆนี่เริ่ม เริ่มเจ็บคิงเริ่มปวดหัวโลดนะครับแต่ว่าคันใดมื้อใดมีงานนี่หายปานปิดทิ้งบ่ได้กินยาก็เซาครับสำหรับบอย ศิริชัย <laughs> สำหรับบอย ศิริชัยบ่ได้กินยาก็เซานะครับเพราะว่า หาเงินครับหาเงินครับ กับสถานการณ์แบบนี้อันใดที่เป็นอ่าเป็นช่องทางที่มีรายได้นะครับโดยที่อ่า เป็นเงินบริสุทธิ์นะครับแล้วก็บ่ได้ไปหลอกลวงผู้ใดนะครับแล้วก็มีงานเข้ามานะครับงานเล็กงานน้อยรับหมดนะครับงานผับงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตนะครับงานฟรีแลนซ์รับหมดทุกงานนะครับว่าแต่เป็นงานอ่าถือกฎหมายนะครับเพราะว่าบอย ศิริชัยเป็นคนทำงานครับเป็นคนบ้างานเฮ็ดงานมาแต่น้อยอ่าตั้งแต่น้อยจนครับ จนบ่ลืมกำเพิดเจ้าของเด้นะครับบ่ลืมกำเพิดเจ้าของนะครับตั้งแต่ก่อนไปนำหมอลำ อ่า ครอบครัวพ่อแม่ครอบพ่อบ่มีเนาะอยู่กับแม่ครับอยู่กับแม่อยู่กับยายเงินบ่มีติดถุงสามร้อยบ่บ่เคยเห็นเงินสามร้อยในกระเป๋าแม่กระเป๋ายายเทื่อใส่แต่เงินเหรียญครับพอแต่ตัวเองใหญ่ขึ้นมาได้มีโอกาสทำงานได้หาเงินร้อยได้หาเงินสามร้อยอ่าได้หาเงินห้าร้อยได้หาเงินพันก็รู้สึกภูมิใจดีใจแล้วก็เฮาต้องขยันเพราะว่าแต่ก่อนเฮาบ่มีครับเฮาจนจนแบบจนบ่มีเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าสิใส่ก็บ่มีเพราะตอนนี้เสื้อผ้าแทบสิบ่ได้ซื้อครับเพราะว่าแฟนเพลงซื้อให้ <laughs> นะครับเฮาเฮาก็ต้องขยันครับเป็นโอกาสโอกาสต้องเก็บต้องต้องไขว่คว้าไว้นะครับโอกาสเพราะว่าวันเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่จุดนี้อีกนานแค่ไหนนะครับ เฮาก็บ่จักว่าเฮาสิได้อยู่จุดนี้เฮาสิได้มีโอกาสทำงานเฮาสิได้มีโอกาสได้รับโอกาสได้ได้รับสิ่งดีๆนะครับได้รับโอกาสในการทำงาน แบบนี้บ่นะครับแต่ว่าทุกคนทุกชีวิตจิตใต้สำนึกทุกคนคือต้องการความเจริญรุ่งเรืองเหมือนล่ะครับแต่ว่า ก่อนอื่นเราต้อง พอใจภูมิใจในสิ่งที่เราทำพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำแล้วเราจะรู้สึกไม่เหนื่อยนะครับถ้าเรารักถ้าเฮาฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาก็สิบ่เมื่อยนะครับคือจังผมเนี่ยฮักในการเป็นหมอลำฮักในจุดที่ผมยืนอยู่ที่เป็นผมเป็นหัวหน้าผมก็จะบ่เมื่อยนะครับผมก็บ่เคยบ่นว่าท้อว่าเมื่อยจักเทื่อเพราะว่าคิดถึงแต่ก่อนที่มันลำบากมาหลายกว่านี้นะครับแต่ก่อนใช้ชีวิตแบบลำบากแบบยากจนแบบบ่มีเงินกินข้าวบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าบ่มีเงินไปหาหมอนะครับตอนนี้มันมีงานเข้ามามีเงินเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามา ครับ มีคนดีๆเข้ามา มีเงินเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามา เราก็ต้องไขว่คว้าไว้นะครับ ต้องขยันในการทำงาน ช่วงแบบนี้อะไรก็ งานหรือโอกาสที่จะเกิดงานมันก็ยากนะแต่ว่ามันก็อยู่ที่เราว่าเราจะยังไงนะครับเราก็ต้องปรับโตคือจั่งผมนะครับอ่าช่วงที่มันทุกอย่างมันโอเคเราก็ เอ่ออาจจะมีราคา ที่เป็นเกณฑ์ที่รับงานหน่อย แต่ตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวลงมานะครับ ปรับตัวลงมาเพื่อให้เราอยู่รอดนะครับ เพื่อให้เพราะว่าผมก็บ่ได้คนเดียวนะครับก็ต้องมีลูกน้องทีมงานดูแลครับ ครับตอนนี้นะครับถึงเขตอำเภอบรบือเลยอำเภอบรบือไปครับ พี่ดอนเลยไป
ยังเลย
ฮะ
ยังไม่ถึง
ยังยังยังไม่ถึงบรบือนะครับ ยังไม่ถึงบรบือตอนนี้ นะครับกำลังจะเข้าเขตบรบือแล้วเราเดินทางค่อยๆไปนะครับ อ่าโดยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับคุณผู้ชม เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยช่วงนี้นะครับการไลฟ์สดก็สิบ่ค่อยได้ไลฟ์อ่ายังเป็นทางการปานใดนะครับก็จะใช้แบบนี้แหละครับให้เห็นบรรยากาศชีวิตของบอย ศิริชัยแต่ละมื้อว่าเฮ็ดหยังแหน่นะครับก็สิบ่ค่อยได้ร้องเพลงฮ้องเพลงให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของช่วงการซ้อมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับกำลังใจจากพี่จากน้องที่เป็นสิ่งสำคัญบอย ศิริชัยมามาฮอดมื้อนี้ได้เพราะพี่น้อง อ่าคุณผู้ชมนะครับพี่น้องแฟนเพลงอาจจะไม่ได้บ่ได้เปรี้ยงป้างมากมายนะครับแต่ว่าบอย ศิริชัยก็เป็นหมอลำที่มีพี่มีน้องนะครับฮักแก่นกันตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆยี่สิบปีมานี่คือพี่น้องที่ฮู้จักมักคุ้นกันมาก็บ่เคยบ่มีผู้ใดถิ่มผมเลยนะครับเราก็รักกันมาแบบ เสมอต้นเสมอปลายทุกๆคนแม่ๆหรือกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับนะครับอ่าบ่ได้มีเรื่องกินแหนงแข้งใจกันกับไผจักคนฮักแพงแบ่งปันกันมาเรื่อยๆนะครับก็ขอเป็นแบบนี้ล่ะครับเป็นหมอลำที่มีพี่มีน้องนะครับเอ่อเชื่อว่ามิตรภาพแล้วก็สิ่งดีๆมันไม่จำเป็นต้องขอนะครับคันเฮาฮักกันคันเฮาเข้าใจกันมันก็ จะเกิดแต่สิ่งดีๆ ไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะครับครับ อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดนะครับตอนนี้ก็สิประมาณสิบโมงนะครับทักทายพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำนะครับติดตามเป็นกำลังใจกับหมอลำใจเกินร้อยเด้อนะครับอ่ามื้อเปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องอาจสิสงสัยว่า อ่าเป็นหยังคือต้องจังเก็บเก็บการไลฟ์สดนะครับเก็บเก็บบัตรไลฟ์สด พอดีแพ็คคู่จับคู่กับวงพ่อนะครับระเบียบวาทะศิลป์ไลฟ์สดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้องผู้ใดอยากให้กำลังใจอยากเบิ่งไลฟ์สดมือมือเปิดฤดูกาลพี่น้องก็ต้องซื้อ ซื้อออนไลน์นะครับโอนทางออนไลน์แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ชมสองวงระเบียบวาทะศิลป์วันที่สิบแปดนะครับกันยายนหมอลำใจเกินร้อยยี่สิบห้ากันยายนอันนี้เบาตรงๆเลยก็คือขอนำใจจากพี่จากน้องนี่แหละที่กับช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้แต่เราก็ยังพยายามที่จะสร้างผลงานที่ดีนะครับผลงานที่ดีตอบแทนพี่น้องนะครับขอนำใจพี่น้องคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับสิไปแวะอำเภอ ปักธงชัยครับไปทำสัญญาครับไปทำสัญญาอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับมีงานที่ งานคอนเสิร์ตที่ ที่เดอะเซิงอีสานนะครับลงหน้าเก่านะครับเดอะเซิงอีสานแถวแถวรามอินทรานะครับ รามอินทรา กิโลเมตรที่แปดประมาณนี้นะครับเดอะเซิงอีสานตอนกลางคืนนะครับขึ้นเวทีก็สิประมาณห้าทุ่มนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม มื้ออื่นแต่ว่าช่วงกลางเว้นก็สิอัด อัดลำเรื่องที่บริษัทรถมีเดียนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนที่เดอะเซิงนะครับส่วนวันที่หกก็กลางวันก็อัดที่บริษัทรถครับกลางคืน กลางคืนก็อยู่ที่ ร้านอีสานลำเพลินเตาปูนนะครับของพี่ก้อยอีสานลำเพลินนะครับ แล้วก็เราก็จะอยู่ที่บริษัทรถวันที่ห้าถึงวันที่แปด ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสี่วันนะครับแล้วก็วันที่เก้าชมคอนเสิร์ตบอย ศิริชัยที่ศิลปินอีสานพัทยาอีกคือเก่านะครับผม ครับครับผมดีใจครับดีใจแล้วก็มีความสุขที่มีงานทำนะครับบางหันนี่โอ้ยช่วงว่างนะครับบ่สบาย <laughs> คันได้หยุดซื่อๆนี่บ่มีแห้งโหลดนะครับคันได้ออกงานก็สบายนะครับคันได้ออกงานก็แข็งแรงกระปรี้กระเปร่ามีความสุขนะครับ คันบ่ได้เฮ็ดงานคันได้อยู่ซื่อบ่มีเงินเข้ามือผมเป็นคนหาเงินครับผมเป็นคนหาเงินหาเงินมาแต่น้อยหาเงินมาตั้งแต่อายุสิบสองปีครับพี่น้องนะครับอายุสิบสองปีนี่บ่ได้ขอเงินแม่ใช้เด้ครับผมเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคมบ่ได้ขอเงินแม่เลยซ้ำบ่นำได้ได้หาเงินให้แม่อีกผมได้สร้างบ้านหลังแรกตั้งแต่ ตั้งแต่อายุเท่าจักปีก็เอลัดจบมหกไป
จบ ม.หก จบ จบแล้ว
จบมหกนะครับจบมหกผมได้สร้างบ้านหลังแรกครับจบมหกได้สร้างบ้านหลังแรกช่วงนั้นก็ประมาณ สามแสน หรือ สี่แสน กว่าบาทแม่นบ่
แม่น
เออโว้ยในยุคนั้นถือว่าคักเติบมีคนซาคนลือครับแต่ก่อนทั้งบ่ได้มีมาลัยเด้ครับเป็นหมอลำบ่ได้มีมาลัยเป็นหมอลำที่แบบไปรับจ้างกินค่าโตซื่อๆนะครับเก็บเงินแสนเงิน สองแสน สามแสนได้นี่ถือว่าบ่ธรรมดานะครับอายุสิบแปดปีได้สร้างบ้านหลังแรกนะครับพอแต่หลังจากนั้นมากอะมาสร้างบ้านหลังที่สองตอนที่มาอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ปีแรกนะครับ นะครับแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับเป็นคนมักสร้างนะครับปีใดว่าสิบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับเฮ็ดทุกปีนะครับขยายทุกปีนะครับก็บ่จักว่าได้เงินมาแต่ไสได้มานำพี่นำน้องนี่ล่ะนะครับลำพังแต่สิกินค่าโตค่าแรงลำพังแต่สิกินค่าโตค่าค่าแรงค่าจ้างก็คือสิบ่ไหวนะครับพี่น้องสนับสนุนก็จั่งได้ มีเงินมามาสร้างมาเฮ็ดนะครับผมบ่เคยบ่เคยใช้เงินในทางที่ผิดนะครับ บ่เคยใช้เงินในทางที่ผิดเงินแต่ละบาทที่ออกจากกระเป๋าผมรู้ว่าผมเอาไปใช้หยังผมจั่งโจกออกไปนะครับผมบ่แม่นคนขี้ถี่ครับแต่ว่ามีเหตุผลในการใช้เงินมีหลักการในการใช้เงินแล้วก็มีหลักมีมีแผนในการใช้ชีวิตนะครับแต่ละปีนี่ผมวางแผนให้ตัวเองทุกๆปีนะครับมีปี มีปีนี้เสียแผนเลยเพราะว่าโควิดนะฮะทุกๆปีก็วางแผนวางแผนให้ตัวเองแบบใดก็ ตรงตามแผนที่เราวางไว้ตลอดนะครับ อิหยังนี่ ครับ เป็นแบบ เอ่อวางวางแผนให้ให้ให้ตัวเองทุกปีนะครับแล้วก็แล้วก็ได้ตามแผนทุกๆปีนะครับมีปีนี้แหละเจอโควิดอ้าวก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็กระทบทุกคน นะครับแต่สำหรับผมนะครับเงินเข้ามือแต่ละบาทรู้จักเงินออกมือแต่ละบาทต้องต้องรู้นะครับแล้วก็บ่บ่บ่เที่ยว เป็นคนที่บ่เที่ยวบ่เข้าผับ ไม่กินข้าวร้านอาหารนะครับนอกจากมีธุระจำเป็นหรือมีแขกนะครับแต่ไม่แต่ไม่เคยเที่ยวนะครับที่ได้ไปตรงนั้นตรงนี้เพราะ ไปทำงานนะครับ แล้วก็บ่ได้บ่เล่นการพนันบ่ดื่มสุรายาเสพติดนะครับเป็นคนที่หาแล้วก็เก็บ ช่วงที่บ่ทันได้มาตั้งวง หาเงินซื่อๆเฮาเฮาบ่มีภาระ มีแต่ซื้อครับ แม่นี่พาซื้อแต่นา <laughs> แม่พาซื้อแต่นาครับช่วงที่อยู่ระเบียบก็ก็พอได้จับได้บายพี่น้องสนับสนุนให้ของมาลัยให้นะครับก็มันก็บ่ได้มีภาระใช้จ่ายคือตอนนี้แม่นบ่ล่ะครับมันมันอาจสิบ่ได้หลายคือเดี๋ยวนี้แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ใช้จ่ายแต่ละปีมันก็เหลือเก็บเหลือเก็บมาแม่ก็ซอยพี่น้องนะครับผมก็สิเป็นคนบ่ค่อยใช้เงินดอกครับแม้กระทั่งการ แม้กระทั่งการซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ยผมสิเป็นคนซื้อบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นใช้บ่เป็นแต่ว่าที่ที่มันได้ซื้อเรื่อยๆขยับขยายมาเพราะว่าเอ่อซอยพี่น้องนะครับพี่น้องบางคนเดือดร้อนมาขอให้ซื้อซอยก็ได้ซื้อซอยนะครับแม่อยากได้หม้องหั้นหม้องนี้ก็ซื้อให้แม่เอาไปเอามามันก็เลยเป็นการ เป็นเป็นเป็นมาแบบนี้นะครับเอาเว้าทักทายพี่น้องก่อนออกเดินทางนะครับขอกำลังใจขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับนี่แหละครับรถของบอย ศิริชัยก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรก็อยู่กันอยู่แบบง่ายๆนะครับอยู่แบบง่ายๆนะครับเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับใช้ชีวิตแบบง่ายๆบอยไม่มีคนดูแลนะครับไม่มีคนแต่งหน้าให้นะครับทุกอย่างทำเองนะครับอ่าก็สิมีแต่คนขับรถให้นะครับบางเทื่อก็เป็นเอื้อยบางเทื่อก็เป็นปกติเป็นคุณน้ำแต่พอดีเพิ่นเย็บชุดอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้มาขับรถให้นะครับ อ่าก็สิ เอ่อเป็นคนง่ายๆครับ บางงานไปงานอีเวนต์งานรับเชิญเนี่ยบ่มีคนติดตามไปเลย นะครับแต่งตัวเองแล้วก็ไปขึ้นเวทีเองดิวเองนะครับประสานงานเองนะงานอยู่วงคือกันคันพี่น้องได้มาหลังเวทีบอย ศิริชัยพี่น้องสิเห็นว่าบอย ศิริชัยนอนอยู่กับลูกน้องครับกางเต็นท์อยู่หลังเวทีนอนอยู่กับลูกน้องครับไม่มีอ่ามีรถบ้านครับมีรถบ้านมีรถห้องนอนรถแอร์แต่อยู่บนรถไม่ได้ถึงสามวันครับ เออมันมันมันห่างไกลลูกน้องต้องลงมาอยู่กับลูกน้องคือเก่า นั่งแต่งหน้าเอง นั่งแต่งหน้าเองนะครับอยู่ฮ้านพระนั่นแหละสวดมนต์เสร็จแล้วก็เตรียมตัวทำการแสดงกันนอนเวลานอนกลางคืนก็นอนห่มผ้าอยู่สั่นล่ะครับรอออกฉากนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมติดตามช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับนะครับ อ่าแล้วก็เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ส่งใจให้กันนะครับขอบคุณครับ
ติดอีหยัง